ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
นาวาโทนาวินสิทธิรัตน์ขออนุญาตเข้าห้องครับ
เชิญ นั่งสินาวิน เป็นไงหายเหนื่อยหรือยัง
ครับผม
ฝึกร่วมครั้งนี้คุณคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังมีบางจุดที่จะต้องแก้ไขครับ
งั้นคุณไปสรุปเป็นรายงานมาก็แล้วกัน แต่ที่เรียกคุณมาวันนี้ ต้องการให้รู้จักกับนายทหารฝ่ายข่าวกรองคนหนึ่ง ให้ทีมเข้ามาหน่อย ข่าวกรองของเราได้เบาะแสองค์กรค้ายา
เรือเอกหญิงทับทิมวิริยกุลชัยขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เชิญ จะนั่งสิ นาวิน นี่เรือเอกหญิงทัพทิมนายทหารฝ่ายข่าวกรองที่สืบเบาะแสองค์กรค้ายามาได้ ทัพทิม นี่นาวินผู้บังคับกองรบพิเศษที่3
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทัพทิมพาผู้พันนาวินไปดูเอกสารเบาะแสที่เราพบ ผมอยากให้คุณสองคนเนี่ยช่วยกันประเมินว่า ข่าวนี้เชื่อถือได้แค่ไหน
ทิมมั่นใจค่ะ ว่าข่าวนี้ไม่พลาดแน่นอน
เดี๋ยวผมจะลองให้นาวินเขาช่วยประเมินดูอีกทีหนึ่ง นาวิน คุณเคยปฏิบัติภารกิจนี้มาหลายครั้งแล้ว ช่วยตรวจสอบดูทีนะ
รับทราบครับ
ทัพทิมพรุ่งนี้คุณเตรียมเอกสารให้พร้อมด้วย
ค่ะ
ผมดูเย็นนี้เลยก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอก คุณไปพักผ่อนก่อนเถอะ พรุ่งนี้ก็ไม่ช้าหรอก
ครับผม
คุณจะกลับหาดใหญ่เมื่อไหร่ทิม
กลับพรุ่งนี้เช้าค่ะ แต่ เลื่อนไปก่อนก็ได้ค่ะ
งั้นดีเลย คืนนี้คุณสองคนอย่าลืมไปร่วมงานเลี้ยงด้วยนะ
คือ ถ้าเป็นเรื่องงานเลี้ยง ทีมขอตัวนะคะท่าน
อ้าวทำไมล่ะ งานเลี้ยงนี่เขาจัดให้พวกคุณเลยนะ คุณต้องไปร่วมงาน นาวินด้วย ไปร่วมงานคืนนี้นะ
ครับผม จากเบาะแสที่เราได้มาทำให้รู้ว่าองค์กรยาเสพติดอันนี้ มันเป็นองค์กรที่ใหญ่มาก
เราสืบมาได้ว่าองค์กรนี้มีคนบงการระดับหัวหน้าเป็นคนไทย แต่มีคนหนุนหลังอยู่ที่ต่างประเทศ ชื่อว่าองค์กรไทเกอร์ค่ะ
เมื่อปีก่อนเราเคยทลายไปได้กลุ่มหนึ่ง อยู่บนเกาะทางใต้ แต่ไม่น่าจะใช่องค์กรใหญ่ หรือว่า เราอาจจะยังไม่ได้ตัวบงการ
แต่กลุ่มนี้คาดว่าจะเป็นองค์กรที่ใหญ่มาก
ถ้ามันใหญ่มากจริงๆเราก็หาได้ไม่ยากนะ เพราะว่ามันคงจะต้องติดต่อคนเพื่อเข้าไปร่วมขบวนการ คุณพอจะใช้เรดาร์ค้นหาได้ไหม
ไม่พบค่ะ มีแต่ข้อมูลการซื้อขายอาวุธ เดี๋ยวคืนนี้ทีมจะเอาเอกสารบางส่วนไปให้ผู้พันดูที่งาน จะได้เอาไว้ พิจารณาก่อนที่จะประเมินในวันพรุ่งนี้
ขอบคุณมากนะครับ <laughs> พูดถึงงานเลี้ยงคืนนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยอยากจะไปเลย
เหมือนกันค่ะ
ทำไมล่ะครับปกติผมเห็นนายทหารผู้หญิงชอบไปงานเลี้ยงแบบนี้
ไม่ใช่สำหรับทิมอะค่ะ ทิมว่าคนมันเยอะเวียนหัว แล้วทิมก็ไม่ชอบ ทหารเจ้าชู้ชอบมองทิม
แต่ผมว่าทัพเรือของเราไม่ค่อยมีแบบนั้นหรอกครับ ถ้าจะมีก็น่าจะอยู่ในทัพอื่นมากกว่า คืนนี้เจอกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณ ชื่อทับทิมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทับทิม หรือเรียกว่า ทิมเฉยๆก็ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็เรียกผมเหมือนคนอื่นๆก็ได้ครับ
คนอื่นๆเรียกว่าผู้พันไม่ใช่เหรอคะ
คุณเรียกผมว่าพี่นาวินก็ได้
ค่ะ พี่นาวิน
แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีครับผู้พัน
นี่มากันกี่คนเนี่ย
มาหลายคนเหมือนกันครับ
แล้วใกล้เสร็จหรือยังตรงนี้
ก็ใกล้แล้วครับ
เดี๋ยวตรงนู้นอีกนะต้องเก็บให้เรียบร้อย
ครับผม
ไม่เป็นไรทำงานต่อเถอะ
ค่ะคุณย่า ได้ค่ะ ค่ะ ได้สิคะ
ผมไม่เชื่อเรื่องของความบังเอิญหรอกครับ ผมเชื่อในเรื่อง Destiny มากกว่า
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อ